ถ่ายวัวค่ะ มาใกล้ๆ วัวมันยืนมองกล้อง <laughs> ดูสิ มันมองกล้อง <laughs> วัวมาถ่ายรูปกัน ดูมันมองกล้องยืนมอง เต็มเลย นับที่คะว่ามีกี่ตัววัว มีกี่ตัวเนี่ย มีลูกมัน มีแม่มัน มีพ่อมันนะ วัวนี้ฉันไม่กินนะคะ เพราะว่าเอาเลี้ยงไว้แค่ดู ไม่ได้เลี้ยงไว้กินค่ะ นี่